กราบสวัสดีเพื่อนๆชาว Summoners War ที่น่ารักทุกคนด้วยนะครับ ตอนนี้อยู่กับผมในวันนะฮะ วันนี้เราจะมาพูดถึง status ออฟย่อยกันว่าแต่ละออฟเนี่ยมีค่าที่สูงสุดของออฟนั้นเท่าไหร่กันเชียว เหตุผลที่ผมทำคลิปนี้มาเพราะว่ากิจกรรมใหม่มา แล้วทีเนี้ยเนื่องจากว่ามีผู้เล่นหลายคนก็เลือก rune แล้วเนาะ แล้วทีเนี้ยก็มีคนหลังไมค์มาผมค่อนข้างเยอะว่าเอ้ยพี่ผมเลือก rune นี้มาเนี่ย มันออฟมันสุดไหมมันสวยไหมอย่างเงี้ยผมไปคำนวณนู่นนั่นนี่แล้วรู้สึกว่าเฮ้ย จริงๆอ่ะมันไม่ได้สวยอย่างที่เราคิด มันสวยได้มากกว่านี้อีก เข้าใจ feel คำว่าสวยได้มากกว่านี้อีกเนาะ แล้วผมก็รู้สึกว่าเอ้ยมันน่าจะแบบดีกว่านี้นะทำไมถึงเลือก rune นี้เขาก็บอกว่าเอ้ยผมเลือก rune นี้เพราะว่ารู้สึกว่าค่ามันสวยแล้ว รู้สึกนะครับ จะใช้ความรู้สึกไม่ได้ เราจะต้องใช้เหตุและผลเข้ามาเกี่ยวด้วย เพราะว่า ค่าแต่ละค่ามันมีค่า max สูงสุดของแต่ละออฟอยู่นะครับผมดังนั้นเนี่ยถ้าเรารู้พื้นฐานตรงนี้เวลาเราคัดเลือก rune เวลาเราเลือก rune เนี่ยมันจะทำให้เรารู้สึกว่าเรามีทักษะตรงนี้มากขึ้นแล้วทำให้เหมือนกับว่าออฟของเราเนี่ยจะไปอวกาศมากทุกคนการบวกการเสริมการอะไรทุกอย่างเราจะ create หรือเราจะสามารถสร้างสรรค์ rune ตัวนั้นได้สวยงามมากขึ้นนะครับผมสำหรับใครที่ไม่รู้ไม่เป็นไรเลือกเริ่มต้นใหม่ได้เพราะว่า ผมคิดว่าน่าจะยังไม่มีใคร2เม็ดหรอกมั้งวันนี้เรามาพูดถึงเลยนะครับว่าออฟแต่ละออฟมันมีค่าเท่าไหร่กันบ้างนะครับเริ่มต้นนะครับต้านทานแม่นยำนะครับผมต้านทานกับแม่นยำนั้นนะครับผมออฟสูงสุดของมันคือ8นะครับทุกคน ออฟสูงสุดของมันคือ8ต้านทานแล้วก็แม่นยำนะครับผมออฟสูงสุดของต้านทานกับแม่นยำคือ8นะฮะดังนั้นเนี่ยเวลาเราเลือก rune เนี่ยเวลาเราเก็บ rune เนี่ยเราต้อง พิจารณาจากภาพองค์ประกอบภาพรวมของ rune อยู่แล้วใช่ไหมทีนี้เราก็มาวิเคราะห์แต่ละออฟว่าเฮ้ย rune ชนิดเนี้ยสมมติผมวิเคราะห์เซตนี้แล้วกัน 1 แม่นยำ8 speed 5แล้วก็ crit dam 7 crit rate 4ถือว่าองค์ประกอบคือค่าเฉลี่ยกลางๆทีนี้เราต้องไปตีดูก่อนว่าเอ้ยมันมีโอกาสที่จะโดดไปออฟอื่นไหมที่แบบเป็นค่า top ขึ้นมาหรือบางทีเราแบบบวก rune แล้วมันติดบวก top สูงสุดเนี่ยมันก็มีโอกาสที่จะได้ใช้นะครับเป็นแบบนี้เป็นต้นอ่ะทวนอีกครั้งหนึ่งนะต้านทานแม่นยำออฟ top ที่8นะครับอ่านยังวะอ่านแล้วแหละโอเค แล้วทีนี้เรามาดูที่ crit rate แล้วก็ crit damage กัน crit rate กับ crit damage ออฟ top คือเท่าไหร่นะครับผมออฟ top ของ crit rate crit damage นั้นก็คือค่า7นะครับผมนี่ให้ดู ออฟ top กับ crit damage นะครับผมคือค่า7นะครับผม ลองไปสังเกต ID คุณดูได้นะครับว่าเอ้ยออฟ top จริงๆของ ID ของเราเนี่ยมัน top อยู่ที่เท่าไหร่กันนะครับผมไม่เคยเกิน7นะครับผมไม่เคยเห็นเกิน7นะครับผมค่าเฉลี่ยจะอยู่ที่สัก6นะครับผม6 7 6 7 ประมาณนี้นะครับผม เดี๋ยวให้ดูนะครับผม crit damage ลองไปหาดูใน ID คุณได้นะถ้าคุณแบบเอ้ยรู้สึกว่าไม่ใช่นะมันไม่จริงนะเราเคยเห็นค่ามากกว่านี้ลองไปส่องดูใน ID คุณได้นะครับผม crit rate แล้วก็ crit damage นะครับจะไม่เกิน7นะครับจะไม่เกิน7ค่าเฉลี่ยในการเก็บคือ6แล้วก็7เท่านั้นถ้าต่ำกว่า6ได้ไหมได้ต้องดูภาพรวมขององค์ประกอบ rune นะครับผมแบบนี้เป็นต้นนะครับผมทีเนี้ยเรามาดู crit rate แล้วก็ crit dam คือ7นะ แล้วทีเนี้ยเวลาพวก def นะครับพวก def พวก Def เปอร์เซ็นต์นะครับผม Def เปอร์เซ็นต์ HP เปอร์เซ็นต์แล้วก็ ATK เปอร์เซ็นต์พวกเนี้ยมัน top อยู่ที่เท่าไหร่กันนะครับผมอ่ะเดี๋ยวมาดูที่ ATK เปอร์เซ็นต์เลยดีกว่า อันเนี้ยจะ top เหมือนกันเลย ATK HP แล้วก็ Def พวกเป็นเปอร์เซ็นต์เนี่ยจะ top เหมือนกันนะครับทุกคนให้ดู จะ top อยู่ที่8จะ top อยู่ที่ 8 เท่านั้นนะครับผมทำไมถึงคิดว่าอย่างนั้นล่ะพี่วัน เพราะว่าเท่าที่ผมเคยเล่นมานะ ผมยังไม่เคยเห็น Def ATK หรือ HP 9 เลย สักครั้งหนึ่งในชีวิตนะครับผม ดังนั้นเนี่ยต้องขอเกริ่นก่อนว่า ถ้าไม่ใช่ rune ตำนานแบบ rune พวกแบบที่ drop จาก การฟาร์มจากหลุมมิติอันนั้นอ่ะมันจะไม่ได้ top สูงขนาดนั้นนะครับ ถ้าเป็นภาพรวมของ rune ปกติเนี่ยพวกนี้มันจะ top อยู่ใกล้เคียงกันมากก็คือ 8 8 8 แล้วก็ 7 7ประมาณนี้เป็นต้นนะครับผมอ่ะทวนกันอีกครั้งหนึ่งสำหรับใครที่ยังไม่ทราบ ATK นะครับผม HP แล้วก็ Def Fat นะDef เปอร์เซ็นต์นะครับ3อย่างนี้ top of top มันอะอยู่ที่ 8 นะครับผม แล้วก็ crit rate crit damage เนี่ย off top คือ 7 นะครับผม ต้านทานแม่นยำนะครับ off top ของมันเนี่ยก็คือ 8 นั่นเองนะครับผมอ่ะ ก็ลองฟังกรอดูนะครับ ทีนี้เราวิเคราะห์เวลาเราวิเคราะห์ดูเนี่ย คือบางเคสเนี่ยเราจะสงสัยว่า เอ้ย พี่วัน มันก็มี off top นะ มันก็มี off top แบบ2 off อย่างเงี้ย แล้วก็ off อื่นมันต่ำหมดเลยพี่ ผมจะควรเลือกดีไหม เราต้องมาสังเกตภาพรวม ลองตีดู rune ก่อนก็ได้ว่า เอ้ย มันมีโอกาสที่จะได้ใช้งานมากน้อยแค่ไหน ลืมดูอีก off หนึ่งไป off speed นั่นเองครับ off speed นะ off speed นี่ส่วนตัวผมไม่ค่อยเจอแบบ off แบบ โดดมาก ส่วนมากจะเป็น speed top สูงสุดอยู่ที่ 6 นะ ผมไม่เคยเจอ speed 7 เหมือนกันนะ ไม่เคยเจอเลยนะหรือมันมีหรือเปล่าผมยังไม่รู้เลยนะครับ แต่ว่า speed สูงสุดนะครับผมอยู่ที่ 6 นะฮะ ใน ID ผมนะครับผม speed สูงสุดอยู่ที่ 6 นะครับผม 5 ได้ไหม5 ได้ แต่ห้ามต่ำกว่า 5 ถ้า 4 นี่คือแบบเริ่มสงสัยกับชีวิตแล้วนะครับผมอ่ะเดี๋ยวเรามายกเคสแล้วกันนะครับผมอย่างเช่นออฟนี้เป็นต้น ค่า crit rate เป็นค่ากลางนะ ไม่ใช่เป็น 7 นะ เป็น 6 นะ เป็นค่ากลาง speed ถือว่าต่ำคือ 4 แล้วก็ crit damage คือ 5 นี่คือค่ากลางเช่นเดียวกัน ก็คือค่าต่ำแหละ rate ต่ำทีเนี้ยเรามาดูองค์ประกอบ rune ว่าเฮ้ย rune เนี้ยมันได้ใช้งานไหม ถ้าไม่ได้ใช้ออฟต่ำแบบนี้สามารถขายได้เลยนะครับผมอ่ะเดี๋ยวมาดูวิวกันบ้างวิวหนึ่งครับ rate การใช้งานมันสูง ทีนี้เรามาวิเคราะห์ดู rune แต่ละออฟกันว่ามันเป็นยังไงบ้างหนึ่งครับ crit damage off top speed off ต่ำอันนี้คือ speed นี่คือออฟต่ำแล้วนะ แล้วก็ crit rate นี่คือออฟกลาง เรามาตีดูนะครับผม คุณจะตีบวก3หรือบวก6หรือบวก9ก็แล้วแต่คุณนะครับผม ถ้าตก speed นะครับผม อันนี้เก็บ อันนี้เห็นไหม มัน 7 นะ มันเป็นออฟ7นะครับผม สังเกตนะ เป็นออฟ7แต่ว่าตก crit dam เพียงแค่ บวก4ก็คือเหมือนกับว่าบวกเข้าไปอีก4ใช่ไหม ทำให้ไอ้ค่าเนี้ยไม่ควรเก็บไม่ค่อยน่าเก็บแล้วคือเวลาเราตี rune ครับทุกคนเวลาเราตี rune เนี่ยพยายามให้เราโฟกัสได้เลยว่าสมมติว่าออฟ top มันที่เท่าไหร่เราจะตี rune max เท่านั้นยกเคสแล้วกันนะค่าเฉลี่ยของ ยกเคสเป็น crit damage แล้วกันเห็นภาพดี crit damage ครับต่ำสุดคือ4นะต่ำสุดคือ4 5 6 7ถูกต้องใช่ไหมประมาณนี้นะครับผมเวลาเราตีเนี่ยถ้าตก4เนี่ยคือต่ำค่าต่ำเขาเรียกว่าค่าต่ำ ตก5ค่ากลางตก6นี่ค่าเริ่มแบบสูงแล้วตก7นี่คือแบบเทพเจ้าการตกนะครับผมเวลาเราตี rune นะครับผมเราต้องโฟกัสเราต้องมาคำนวณด้วยว่าเฮ้ยหักลบกันเนี่ยแล้วมันตกเท่าไหร่ ถ้าสมมติว่าเราตีถึงบวก6เนี่ย <coughs> อย่างเงี้ยมันตก6นะครับทุกคนมันตกเป็นค่ากลางออกกึ่งๆสูงอันนี้โอกาสได้ใช้สูงนะครับผมทีนี้เรามาตีดูบวก9ว่าบวก9เนี่ยมันจะไปตกออฟไหน ผมจะตีดูให้ดูว่ามันตกเท่าไหร่ยังไงบ้างนะครับผม บวก9เนี่ยเป็นอะไรที่อาถรรพ์มากและติดยากเหลือเกิน ตัวอย่างเช่นนี้เห็นไหมทุกคนอันนี้ crit rate นะครับผมตอนแรกกับบวก6เนาะตกไปก็คือบวก6เลยนะครับแล้วก็ตีอีกครั้งหนึ่งก็คือบวก5โอกาสที่จะใช้ออฟนี้สูงไหมสูงนะในมุมผมมองว่าสูงอยู่เพราะว่า1ครับ crit rate top เพราะว่าทำไมถึงว่า top 1เลยค่าหลักของมันคือ6แล้วก็ตก6อีกแล้วก็ตก5อีก แสดงว่า1ครับตก6ถือว่าค่าสูงตก5นี่ถือว่าค่าแบบกลางๆไม่ได้ขี้เหร่มากแต่ไม่เหมือน crit damage crit damage มาให้มา7แต่ตก4น่าเกลียดไหมน่าเกลียดมากนะครับผมอันนี้เก็บได้นะครับผมเพราะว่าบาง rune บางตัวมันไม่ต้องการค่า speed เยอะ มันต้องการ crit rate เยอะๆแบบนั้นเป็นต้นนะครับผม ก็หวังว่าจะมีประโยชน์แล้วกันนะถ้าสมมติว่าใครคอมเมนต์ใครสงสัยอะไรก็คอมเมนต์ใต้ล่างคลิปได้นะครับจะได้ทำคลิปมารีวิวให้คลิปมาตอบให้นั่นเองนะครับผมโอเคนะครับผมสำหรับ part นี้ไปแล้วบ๊ายบาย